สนับสนุนโดยโปรสุดคุ้มรับหน่วยลงทุนกองทุน LH Growth A เมื่อเปิดบัญชีและทำรายการครั้งแรกที่แอป Profita LH Bank โทร 1327
โลกเผชิญกับปัจจัยที่ท้าทายทางเศรษฐกิจหลายด้านด้วยกันนะครับ มองกลับมาที่ภูมิภาคเอเชียรวมไปถึงอาเซียนของเรา หุ้นกลุ่มสถาบันการเงินพร้อมรับกับช็อคหรือว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้มากน้อยแค่ไหน และตลาดหุ้นของไทยหุ้นกลุ่มไหนบ้างที่ยังมีโอกาสในการเข้าไปลงทุนนะครับ เดี๋ยวเราฟังคำแนะนำจาก LH Bank Advisory แต่ตอนนี้ไปดูภาพรวมกับคุณทวีรัตน์กันก่อนครับ
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะสำหรับนักลงทุนที่อยากจะรู้เพราะว่าตรงนี้กลางไตรมาส 2 แล้วนะคะกับการเลือกการลงทุนค่ะมองหากันหน่อยนะคะโอกาสการลงทุนจาก Sector stock return ค่ะตรงไหนจะให้ return เราได้ดีบ้างไปเริ่มที่กราฟิกแรกกันก่อน กราฟิกแรกเป็นภาพรวมที่จัดทำโดยทางด้านของ FTSE Russell นะคะเป็นภาพรวมค่ะของหุ้นกลุ่มนะในแต่ละกลุ่มเนี่ยในกลุ่มของสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักรนะคะแล้วก็ประเทศที่พัฒนาแล้วในแถบของยุโรปยกเว้นสหราชอาณาจักรใน 3 กลุ่มนี้เนี่ยมีตัวไหนน่าสนใจกันบ้าง สินค้าอุปโภคบริโภคการเงินและภาคบริการสุขภาพ มีผลตอบแทนภาพรวมนำตลาดนะคะดังนั้นเราไปดูภาพรวมกันก่อนค่ะในรอบ 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะผลตอบแทนรวมใน 3 กลุ่มนี้นะคะอเมริกาเนี่ยได้ 1.4% สหราชอาณาจักร 3.6% ประเทศที่พัฒนาแล้วในยุโรปยกเว้นสหราชอาณาจักรได้ 2.2% ถ้าจะแบ่งไปในแต่ละกลุ่มนะคะในกลุ่มของวัสดุพื้นฐานเนี่ยนะคะตัวที่บวกได้ค่อนข้างที่จะดีเลยก็คือตรงนี้ค่ะประเทศที่พัฒนาแล้วในยุโรปนะคะที่ไม่รวมสหราชอาณาจักรทีนี้พอเรามาดูในกลุ่มของสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะอเมริกาติดลบไป 0.1 แต่ UK นะคะสหราชอาณาจักรกับประเทศอื่นๆในยุโรปเนี่ยบวกได้นะคะอย่าง UK บวกได้โดดเด่น 0.41% กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะสหราชอาณาจักรนำโด่งนะคะให้ผลตอบแทน 0.63% กลุ่มพลังงานสหราชอาณาจักรก็เช่นเดียวกันนำขึ้นมา 0.72% กลุ่มการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะอเมริกาตามหลังนะคะในทางของยุโรปสหราชอาณาจักรบวกขึ้นมา 0.93% นะคะกลุ่ม Healthcare ล่ะบริการสุขภาพนะคะทางด้านของสหราชอาณาจักรกับทางด้านประเทศอื่นๆในยุโรปเนี่ยก็ถือว่าได้ค่อนข้างที่ดี 0.64 และ 0.71% นะก็ไล่ตามกันลงมานี่คือภาพแรกที่เราให้เห็นในภาพแต่ละอุตสาหกรรมนะคะว่าในกลุ่ม 3 นี้นะในอเมริกาสหราชอาณาจักรและประเทศอื่นๆในสหราชอาณาจักรนะคะที่ในยุโรปที่ไม่รวมสหราชอาณาจักรเนี่ยเป็นยังไงบ้างกราฟิกถัดไปค่ะกราฟิกถัดไปเราพาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยแล้วถ้าเราแยกล่ะนะคะในแต่ละกลุ่มนะคะของ อุตสาหกรรมแล้วก็ในแต่ละประเทศที่เพิ่มมากขึ้นนะคะผลตอบแทนอุตสาหกรรมในระดับภูมิภาคค่ะระยะเวลา1เดือนสิ้นสุดก็คือ 30 เมษายนด้วยกันนะคะก็เจาะไปที่ในกลุ่มของญี่ปุ่นนะคะกับประเทศอื่นๆที่พัฒนาแล้วในเอเชียแปซิฟิกยกเว้นญี่ปุ่นนะคะปรากฏว่าในช่องสุดท้ายก็จะเห็นว่าเป็นบวกหมดยกเว้นช่องแรกค่ะที่ติดลบไป 2% ด้วยกันเรื่องอะไรเรื่องวัสดุพื้นฐานนะคะขณะที่เฉพาะญี่ปุ่นเองเนี่ยจะมีติดลบอยู่2หมวดด้วยกันค่ะคือวัสดุพื้นฐานและในเรื่องของเทคโนโลยี นอกนั้นเนี่ยก็บวกได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะอย่างทางด้านของสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยบวกไป 6% ด้วยกันนะคะผลตอบแทนขณะที่ Real Estate อสังหาริมทรัพย์ 6.1% ด้วยกันไปดูในกราฟิกถัดไปนะคะ กราฟิกถัดไปพาไปดูในเรื่องของผลตอบแทนจากปัจจัยต่างๆถ้าแยกตามภูมิภาคนะคะเทียบกับตลาดในประเทศนะคะในแง่ของ value มูลค่านะคะตัวที่นำโดดเด่นเลยคือ emerging market คือประเทศในกลุ่มที่พัฒนาแล้วถ้าดูในแง่ของ small size นะคะกลุ่มหุ้นขนาดเล็กเนี่ยนะทางด้านของอเมริกาติดลบลงไปนะคะแต่ทางด้านของประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยนำโดดเด่นค่ะแต่พอมาในเรื่องของปัจจัยในแง่ของแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะทางด้านของอเมริกาเนี่ยผลักดันได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะแต่ว่าในแง่ของคุณภาพเนี่ยส่วนใหญ่จะติดลบไปอเมริกาเนี่ยได้บวกอยู่นะคะก็มีเรื่องของแรงขับเคลื่อนนะคะในด้านของ low volatility นะคะความผันผวนที่ต่ำเนี่ยก็ทำให้ตลาดส่วนใหญ่บวกขึ้นมาได้แล้วก็ถ้ายึดในเรื่องของปัจจัยด้าน เงินปันผลนะคะผลตอบแทนจากด้านเงินปันผลนะคะทางด้านของตลาดเกิดใหม่ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยทีเดียวค่ะไปดูกราฟิกถัดไปนะคะทีนี้กราฟิกถัดไปเนี่ยพามาดูค่ะผลงานหุ้นจีนนะหลายคนบอกว่าสนใจเรื่องของหุ้นจีนแยกตามภูมิภาคนะคะแล้วก็ตามประเภทกลุ่มหุ้นนะคะจัดทำโดย Saxo ทางด้านซ้ายมือจะเป็นหุ้นที่ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะนับเวลา1ปีด้วยกันนะคะ เวลา1ปีนะตรงนี้เนี่ยกับ year to date ก็คือจนถึงวันที่เขานับไปเนี่ยประมาณช่วงปลายมีนา กลุ่มสินค้าที่ทำผลงานได้ดีเลยคือสินค้าฟุ่มเฟือยค่ะหรูหรานะคะสินค้าหรูหรานะก็อยู่ที่ 32.2% กลุ่มที่เกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยตามมาเป็นที่ 2 21.6% นะคะพวกอุปกรณ์ก่อสร้าง 17.1 โลจิสติกนะคะ 12.8 พวกหุ้นขนาดใหญ่ 8.4 นะคะอุปกรณ์พวกเซมิคอนดักเตอร์นะพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ย 8.2 นี่คือ 10 หมวดเนี่ยที่ค่อนข้างจะทำงานได้ดีแต่กลุ่มที่ทำผลงานได้ติดลบหรือไม่ค่อยดีนะคะอยู่ทางด้านนี้ค่ะเราไล่ลงมาเอาท้ายสุดเลยดีกว่าที่แย่ที่สุดสีจะแดงที่สุดนะคะกลุ่มที่เปลี่ยนผ่านไปสู่สีเขียวติดลบไป 27.3% ถ้าเทียบ 1 ปีนะคะการกักเก็บพลังงานติดลบไป 15.3% Cyber Security ค่ะความปลอดภัยในโลกไซเบอร์นะคะ 7.9% นี่คือภาพรวมของจีนที่ทำให้เห็นว่ากลุ่มไหนน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจอย่างไรในช่วงเวลาที่ผ่านมาไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ ไปเช็คสุขภาพหุ้นกันต่อนะคะกับกลุ่มการเงินหลายคนถามว่าช่วงมีนาคมที่ผ่านมากลุ่มการเงินมีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วในแถบนี้แหละตลาดอาเซียนและจีน กลุ่มการเงินเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ นี่ก็ไล่กลุ่มประเทศที่พัฒนานะคะเกิดใหม่ต่างๆเนี่ยนะคะประเทศที่พัฒนา EM Bank นะคะ Emerging Market ในแถบเอเชียเนี่ยจะมีอยู่ 3 ประเทศด้วยกันนะคะที่เขาเทียบก่อนเกิดโควิดกับหลังเกิดโควิดนะคะก่อนเกิดโควิดจะแสดงด้วยตัวเส้นสีฟ้าน้ำเงินเข้มนะคะตัวบรรทัดล่างเนี่ยจะเป็นการแสดงว่าหลังโควิดแล้วของคุณเนี่ยสภาพของธนาคารของคุณเนี่ยนะทำงานได้ดีหรือเปล่านะคะผลตอบแทนเป็นยังไงนะคะปรากฏว่าใน แถบเอเชียเนี่ยจะมีอยู่ 3 ประเทศด้วยกันนะคะที่ทำผลงานได้ดีกว่าเดิม ดีกว่าช่วงก่อนเกิดโควิด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอินเดียนะคะอินเดียก็ทำได้ดีกว่านะคะผลตอบแทนเป็นบวกขึ้นมา ขณะเดียวกันเนี่ยนะ ทางด้านของ จีนเป็นยังไง จีนยังไม่ดีเท่าก่อนเกิดโควิดนะคะยังเนี่ยเส้นยังสั้นกว่าอยู่นะคะ ขณะที่ประเทศไทยหลาย ๆ คนอยากรู้นะคะเป็นยังไงประเทศไทยไทยแลนด์อยู่ตรงนี้นะคะ ผลตอบแทนยังไม่ดีเท่านะคะกับก่อนเกิดโควิดยังตามอยู่ด้านหลังอยู่ แต่3ประเทศที่ว่าก็จะมีอินเดียฟิลิปปินส์และมาเลเซียค่ะที่ผลตอบแทนเนี่ยดีขึ้นนะคะกว่าก่อนช่วงเกิดโควิดนั่นเองอ่ะไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ กราฟิกถัดไปพาไปดูนะคะว่าความเห็นของสถาบันการเงินเขานักวิเคราะห์ก็มีความเห็นอย่างไรบ้างเจาะไปที่ Goldman Sachs Group นะคะเขาบอกว่าที่ไต้หวันแล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมีความอ่อนไหวทางการเงินกับเศรษฐกิจของสหรัฐมากกว่าที่อื่นนะ HSBC บอกบริษัทที่เชื่อมโยงกับห่วงโซ่อุปทานในอุตสาหกรรมรถยนต์สมาร์ทโฟนโทรทัศน์ กลุ่มนี้มีความเสี่ยงนะคะกับภาวะการเติบโตของเศรษฐกิจโดยเฉพาะสหรัฐ สุดท้าย Pictet Wealth Management ค่ะบอกว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยชอบลงทุนในอินเดียมากที่สุดนะคะแนะลงทุนในธนาคารและก็เทคโนโลยีค่ะเพราะว่าอินเดียกับจีนเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนกราฟิกสุดท้ายค่ะไปดูกันหน่อยนะคะ ในช่วงภาพรวมที่ผ่านมานะคะในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาปรากฏว่ากลุ่ม Financial ค่ะผลตอบแทนเนี่ยนะก็บวกได้แต่เบาบางลงปีที่แล้วนี่หนักหน่อยนะคะในแต่ละประเภทไม่ว่าจะเป็นการเงินนะคะสินค้าฟุ่มเฟือยหรือกลุ่ม MSCI Asia Pacific Index นะคะต่างติดลบแต่ปีนี้เริ่มจะดีขึ้น แต่ถ้าเทียบ 3 กลุ่มการเงินรั้งท้ายนะคะแต่ถ้าให้เห็นภาพรวมแล้วจริงๆเนี่ยต้องไปคุยค่ะกับกูรูที่จะตอบคำถามเราในเรื่องเหล่านี้ค่ะ
รายการเศรษฐกิจ Insight ต่อสายคุยกับคุณเมษิณีเครือเหลาจาก LH Bank Advisory นะครับอยู่ในสายกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณมนชัย สวัสดีคุณทวีรัตน์และท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ครับคำถามแรกที่ต้องถาม LH Bank Advisory เลยครับตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งไตรมาส 2 แล้วยังมีสินทรัพย์หรือว่าแนวทางการลงทุนไหนที่ทั้งปลอดภัยและก็ให้ผลตอบแทนที่ดีบ้างครับ
ในไตรมาส 2นะคะ บรรยากาศการลงทุนยังไม่สดใสมากนักนะคะ แม้ตลาดจะมองว่าอัตราดอกเบี้ยสหรัฐนะคะจะถึงจุดสูงสุดของวัฏจักรรอบนี้แล้ว แต่จากรายงานการยื่นขอล้มละลายบริษัทในสหรัฐกว่า 236 แห่ง ก็มากกว่าปีที่แล้วทั้งปีนะคะ ซึ่งบ่งชี้ว่าในเวลานี้ภาคเอกชนของสหรัฐนะคะกำลังประสบปัญหาดอกเบี้ยที่สูงมากนั่นเอง ซึ่งหากพิจารณาลงไปที่รายอุตสาหกรรมก็จะพบว่าในเวลานี้ไม่ว่าสหรัฐหรืออาเซียน กลุ่มที่เป็นภาคบริการยังเป็นกลุ่มที่ให้ผลตอบแทนโดดเด่นนะคะ เพราะยังมีอานิสงส์ของการบริโภคในประเทศแล้วก็การกลับมาเปิดประเทศอยู่ค่ะ ดังนั้นทางเราจึงแนะนำการลงทุนหุ้นปลอดภัย เป็นกลุ่มที่เน้นภาคบริการ แต่เป็นเน้นไปทางสุขภาพนะคะ แล้วก็การบริโภคพื้นฐานค่ะ
ค่ะทีนี้ถามกันต่อนะคะ กลุ่มหุ้นการเงินโดยเฉพาะกลุ่มธนาคารในแถบอาเซียนเนี่ยถือว่ายังน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนควรถือยาวไหมแล้วก็รองรับแรงกระแทกหรือความท้าทายจากภายนอกได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ก็คือจากช่วงเวลานะคะ เกิดเหตุการณ์แบงก์ล้มอย่างที่เราเห็นเนาะ ก็จะมีเหตุการณ์ร้อยแบงก์ก็ทำให้ธนาคารทั่วโลกค่ะ ราคาลดลงปรับลดลงถึง 2.2% แต่หุ้นกลุ่มอาเซียนเนี่ยปรับลดลงน้อยกว่าตลาดโลกนะคะ เป็นเพราะว่าพื้นฐานเศรษฐกิจของฝั่งอาเซียนในเวลานี้มีแนวโน้มที่แข็งแกร่งมากกว่าภูมิภาคอื่นค่ะ และยังมีปัจจัยสนับสนุนอยู่อีกด้วย โดยปัจจัยแรกนะคะ คือช่วงเวลาที่ผ่านมาธนาคารกลางอาเซียนนะคะก็มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อเช่นกัน แล้วก็เพื่อปกป้องเสถียรภาพของค่าเงินสกุลท้องถิ่น ส่งผลให้ส่วนต่างรายได้ของดอกเบี้ยธนาคารฟื้นตัวนะคะ อันที่สองก็คือแนวโน้มการเติบโตของสินเชื่อยังเป็นไปในทิศทางฟื้นตัว เพราะว่าคู่ค้าของอาเซียนเราอะค่ะ จะเป็นประเทศจีนและภูมิภาคเอเชียด้วยกัน ดังนั้นการเปิดประเทศของจีนจึงยังคงสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจภูมิภาคนี้อยู่ค่ะและปัจจัยสุดท้ายนะคะ จะเป็นในเรื่องของอาเซียนเองเนี่ยค่ะ จะมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานจากภาครัฐ ซึ่งและก็การกระตุ้นการบริโภคในประเทศของภาครัฐค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็พูดก่อนเลยว่ากลุ่มธนาคารมีโอกาสปรับฐานแรงเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ ดังนั้นนักลงทุนที่สนใจลงทุนในระยะยาวอะค่ะ ก็อาจจะต้องเป็นทยอยสะสม เพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจกลุ่มธนาคารในเวลานี้ค่ะ ก็เป็นแค่มูลค่าที่ถูกค่ะเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นๆค่ะ
คุณเมษินีครับ แล้วถ้ามองกลับมาที่ตลาดหุ้นไทยล่ะครับ ลงทุนยังไงดีครับ
สำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็มีแนวโน้มได้รับแรงกระแทกจากการปรับตัวตลาดหุ้นโลกเนาะ โดยเฉพาะสหรัฐที่ยังมีแนวโน้มการประสบปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งสหรัฐก็ถือเป็นผู้บริโภคที่สำคัญของโลก ไทยเองก็พึ่งพารายได้การส่งออก ย่อมไม่สามารถเลี่ยงผลกระทบเชิงลบที่เกิดขึ้นได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามอะค่ะ เราประเมินแล้วว่าหลังจากการจัดตั้งรัฐบาลและการเกิดเสถียรภาพหลังการเลือกตั้ง จะมีโอกาสที่เห็นเม็ดเงินลงทุนกลับเข้ามาลงทุนในประเทศ ทั้งผ่านตลาดทุน แล้วก็การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศค่ะ ดังนั้นกลุ่มหุ้นที่ได้ประโยชน์นะคะ กลุ่มแรกเลยก็คือจะเป็นธีมบริโภคในประเทศค่ะ เพราะเราได้เห็นรูปร่างรัฐบาลใหม่แล้วเนี่ย ก็มีทั้งนโยบายประชานิยมที่กระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็การเพิ่มค่าจ้างแรงงานทำให้กลายเป็นแรงหนุนอุปสงค์ในประเทศค่ะ เข้ามาผลักดันตัว GDP บ้านเรานั่นเอง ทั้งนี้จากที่เราประเมินนะคะ GDP บ้านเราก็จะได้หนุนจากการบริโภค แล้วก็การจับจ่ายของรัฐบาล GDP ก็จะเติบโตได้ประมาณอยู่ที่ 37% นะคะ ของปีนี้ค่ะ อันที่สองคือธีมการลงทุนนะคะ คาดว่าจำนวนขาเข้านักท่องเที่ยวก็ยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นอยู่ เป็นสูงถึง 28.5 ล้านคนในปีนี้นะคะ เทียบกับปีก่อนที่ 11.2 ล้านคนค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นสุดท้ายก็คือธีมที่ปกป้องความเสี่ยงไว้หน่อย ก็คือจะเป็นกลุ่มโรงพยาบาลค่ะ โดยพื้นฐานกลุ่มโรงพยาบาลนะคะ ก็มีแนวโน้มฟื้นตัวของค่าของรายได้ค่าใช้การบริการค่ายาเนี่ยปรับขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งความจำเป็นของการรักษาพยาบาลเนี่ยทางสำนักงานประกันสังคมของเราอะค่ะ ก็จะมีมติการปรับเพิ่มค่ารักษาพยาบาลจ่ายชำระแก่โรงพยาบาลแบบเหมาจ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 10% เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ 1 พฤษภาที่ผ่านมา จึงทำให้กลุ่มโรงพยาบาลนะคะได้รับประโยชน์โดยตรง อีกทั้งยังได้รับอานิสงส์จากการเปิดประเทศ เพื่อจูงดูดชาวต่างชาติให้กลับมารักษาพยาบาลที่ไทยด้วยนะคะ
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณเมษินีนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะเห็นภาพชัดเจนนะคะ นอกจากนี้ค่ะทางด้านของ LH Bank นะคะก็บอกข่าวดีสำหรับนักลงทุนด้วยนะคะสำหรับท่านที่สนใจจะฝากเงินออมทรัพย์นะคะ ดอกเบี้ยสูงค่ะ ตอนนี้เนี่ยกระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีนะคะ LH Bank ก็เลยประกาศขยายเวลาโปรโมชั่นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัล BU Max ค่ะ ที่ให้ดอกเบี้ยสูงถึง 6%ต่อปีสำหรับเงินฝากไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ พร้อมกับรับบัตรเดบิต ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้ารายปีตลอดชีวิตค่ะ แล้วก็ให้กด ATM ฟรีทุกตู้ธนาคารทั่วไทยนะคะจำนวน 10 ครั้งต่อเดือน เปิดบัญชีเริ่มต้นเพียง 2,000 บาทค่ะ ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ คุณผู้ชมที่สนใจสามารถดาวน์โหลดแอป LHBU พร้อมกับเปิดบัญชีได้ทันทีนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปที่สาขาค่ะ นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนครั้งแรกผ่านแอปพลิเคชัน Profita by LH Bank รับฟรีหน่วยลงทุนกองทุน LH Growth A สูงสุด 200 บาทนะคะ ต่อที่ 1 เพียงแค่ดาวน์โหลดลงทะเบียนและเปิดบัญชีกองทุนครั้งแรกค่ะ รับฟรีหน่วยลงทุน 100 บาท ต่อที่ 2 เมื่อลงทุนครั้งแรก 50,000 บาทขึ้นไป รับฟรีหน่วยลงทุน 100 บาท สามารถเปิดบัญชีพร้อมลงทุนนะคะ แล้วก็รับโปรโมชั่นพิเศษได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึง 30 มิถุนายน 2566 ค่ะ เราสามารถพบกับแคมเปญพิเศษโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ จาก LH Bank ได้ที่แอปพลิเคชัน LHBU และ Profita ท่านที่สนใจสามารถดาวน์โหลดแอปนะคะได้ที่ App Store หรือ Play Store สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LH Bank ทุกสาขา หรือโทรไปที่ 1327 เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดค่ะ
พักก่อนสักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเศรษฐกิจ Insight กันต่อ
มะยงชิดเฟสติวัลมะยงชิดที่คิดแบบฝรั่งเศส ยกพาเหรดความลงตัวมาให้ทุกรูปแบบ